คนตัดพังก่อน อ่ะอันใหม่มา อันนี้จะเป็นงานกั๊ก นะคะ ลูกค้าขางานกั๊กพวกกระเป๋าหน้ากั๊กตกปลาเดี๋ยวมาดูงานกันของป้าย YC งานเกาหลี
กักตกปลากักเดินป่า
แต่มันจะไม่ได้เป็นแบบว่า พวกแบบกั๊กตกปลาจ๋าลูกค้ารอดูตัวอย่างงานก่อนแล้วกันเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบส่วนใหญ่ก็คือแบบจะเป็นงานกระเป๋าหน้ามาให้นะคะ ตอนนี้ 4:30 ลูกนี้เปิดตอน 5:30 นะคะลูกค้าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ฮะ
<laughs> แกล้งน้อง
ยังไม่ทำพรีวิวเลยพี่
<laughs> พรีวิวยังไม่ได้ลงเลยน่าจะทางนู้นเขาถ่ายกันอยู่ใช่ไหม
เราต้องมาทำตารางอีก
พี่เคนน่าจะถ่ายแล้วลงพรุ่งนี้
โอเคอันนี้ลูกสุดท้ายแล้ว ลูกสุดท้ายแล้วของวันนี้นะเดี๋ยวที่เหลือจะรันหน้าเพจเป็นงานพรีวิวให้ลูกค้า YC ไหมพรม สวมเปิดไหมคะวันนี้ยังไม่ได้เปิดนะจ๊ะพี่วันนี้น่าจะเป็นลูกนี้ลูกสุดท้ายแล้วเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะมีทำพรีวิวงานป้ายโกดให้นะลงหน้าเพจอีกมีกางเกงยีนขาสั้นไหมคะวันนี้ยังไม่ได้เปิดนะคะพี่ขาแจ้งข้อความทางเพจว่ารับขอ19ได้เลยใช่ไหมคะได้ค่ะพี่ CF มาหน้าไลฟ์แล้วใช่ไหมพี่ออนของพี่ออน CF หน้าไลฟ์มาแล้ว
รอระบบแจ้งเตือนอีกทีนึงค่ะพี่
มันยังไม่ดูดเหรอ
มันดูดไปแล้วแต่ระบบยังไม่แจ้ง
อ๋อโอเคของพี่ออนระบบดูดไปแล้วนะแต่เดี๋ยวรอลิงก์มันรวมไปให้พี่อีกทีหนึ่งนะพี่ออนรอแป๊บหนึ่งนะ
อุ้ยมันก็สวยอยู่เด้อ
อุ้ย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 
โอ้ยนี่ไง
น่าจะขมำอยู่นะ
ขนาดไม่กระชากนะเนี่ย
<laughs> น่าจะขมำอยู่นะ
ชำระเรียบร้อยส่งด่วนเลยครับขอบคุณมากค่ะ
พี่ส่ง Lalamove เหรอจ๊ะ ถ้า Lalamove พี่โทรหาน้องแอดมินได้ไหม โทรหาน้องแอดมินได้เลยบอกว่าพี่โอนยอดมาพี่ CF หน้าไลฟ์มานะคะอยากได้ส่ง Lalamove ให้น้องดูแชทให้หน่อยนะคะลูกค้าขาทักหาน้องได้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวแชทน่าจะเยอะ
อุ้ยมันสวยอยู่นะ
<coughs> อุ๊ยอันนี้งานป้ายอีกแล้ว
สวยอยู่นะ
บอกเลยลูกค้าอ่ะ
มาลากเข้ามา
นี่
มาตัวนี้ ใครที่แบบว่าอยากได้งานกักบ้าง
อะไรของแอดมินเขาวะ
เอา กันซีนเหรอ
โอ้โห
ก่อนนอดมาดิ
มาเลย
มาเลยมา
มาเลอะเลย
เนี่ยหนูขออนุญาตใช้คำว่างานป้ายอีกแล้วนะคะลูกค้าค่ะ นี่
พี่พิงอันนี้รหัสอะไรนะคะ
YC 069ค่ะ
069
อันนี้เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะพี่
โอ้ แน่น
ถ้าใครอยากได
กินอิ่มแล้วมาไลฟ์
้ <laughs>
<laughs> แน่นนะคะลูกค้าค่ะวันนี้เหลือแค่รายการนี้แต่ว่าเดี๋ยววันจันทร์อาจมารอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้จะเป็นงานกั๊กกระเป๋าหน้ากั๊กตกปลาแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสไตล์กระเป๋าหน้าลูกค้านะงานแฟชั่นงานอุ้ยอันนี้สวยอ่ะพี่เก๋นะ
ใช่
ดูดิลูกค้าตัวนี้จะโปรโมชั่นอยู่นะคะ
ครับ
ใครที่แบบว่าอยากได้งานโปรเท่ๆแบบนี้นะลูกค้าหนูจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมด้วยจัดโปรแล้วก็จะส่งให้ฟรีตัวนี้เหมือนเหลือแค่เช็คกระสอบให้พี่หน่อยเหลือเท่าไหร่YC 069ใช่เหรอ2ลูก
ก็คือลูกใหม่หนึ่งเหรอ
อ๋อโอเคถ้าบอกว่ามี3ลูกรีวิว1ลูกใหม่2นะคะลูกค้าขาเหลือแค่3ลูกสุดท้ายรีวิว1ลูกใหม่2ลูกค้าดูงานก่อนเดี๋ยวหนูขอให้ดูสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวหนูจะแจ้งรหัส
อ๋อ
CF ให้นะแต่เอาราคาไปก่อน ตัวเนี้ยปกติราคาขายอยู่
ตอนนี้
6,500 นะ 6,500 นะปกติแต่ตอนนี้หนูให้ลูกค้าไปในราคาเพียง 3,900 บาท
โห ลดเยอะมาก
เยอะเวอร์เอาไปสิเอาปะล่ะ <laughs> ลดไปแบบว่าโอ้โห 6,500 เหลือ 3,900 พี่เอาไหมแล้ว
แล้วพี่ เอฟวันเนี้ย
ทำอะไรอีก
ส่งฟรี
<laughs> นั่นลมจะจับ <laughs> ทำอะไรอีกเราให้ฟรีอีกแล้ว
ส่งฟรี
ลมจะจับ
ถ้าพี่ CF ลูกรีวิวนะวันนี้หนูจะส่งให้ฟรีด้วยนะพี่
ใช่ นะลูกค้าคุ้มปะล่ะจาก 6,500 พี่เหลือ 3,900 แล้วพี่เอาส่งฟรีไปอีกอ่ะ
เอาจริงๆนะ
เหลืออะไรอ่ะเนี่ย
ลดแบบเกือบแบบ
เห็นปะ
ลดเกือบ 3,000 นะ
ใช่ ลดเยอะมากลูกค้าโอ้โหถ้ารวมแบบค่าส่งแล้วอ่ะ 3,000 ได้อ่ะส่วนลดอ่ะเอาจริงลูกค้า
ใช่ เพราะว่าค่าส่งก็ ลูก100 โลก็ประมาณ โห500-600ได้
ใช่ลูกค้าขาเนี่ยงานตัวนี้นะบอกเลยว่าจัดโปรก็น่ากลัวแล้วเหลือแค่3ลูกเท่านั้นนะแล้วหนูบอกแล้วนะว่างานป้ายมีออกให้ลุ้นนะหนูโชว์ไปแล้วนะต้นไหลหนูไม่สามารถพูดได้นะว่าเป็นอะไรบ้างหนูขออนุญาตโชว์ให้ดู
เนี่ยถ้าใครอยู่ที่แบบว่าแถวแถวแบบคนงานอย่างเงี้ย
ใช่
ก็เอาได้นะ
อุ้ยจริงๆได้หลายแนวไม่ว่าจะคนทำงานหรือใส่แฟชั่น
ใช่ หรือว่า
ใช่
ใช่
เดี๋ยวนี้นิยมนะลูกค้าเอาจริงๆเดี๋ยวนี้เขานิยมใส่แบบว่างานสไตล์เนี้ยเป็นงานแฟชั่นอุ้ยมีแบบนี้ติดไปด้วยนะคะเดี๋ยวแบบว่าให้ลูกค้าดูแบบให้ทั่วๆเลยนะและเดี๋ยวหนูจะแจ้งรหัส
เนี่ย
CF อีกที
แฟชั่นมันไปไกลแล้วครับ
ใช่เอาจริงลูกค้า
แค่จับอันนี้นิดนึงอันนี้นิดนึงก็แมทกันแล้ว
ใช่ YC หูสุดหูน6 5
เนี่ยสวยมาก
พูดไม่ชัด
YC 065
069
เอา
พูดไม่ชัด
YC 069
ใช่เนี่ยราคาเก่าฉันจดมาฉันไม่ได้โม้นะราคาเก่า
6,500
6,500 จัดโปรอยู่ 3,900 ลูกค้าขาจะส่งให้ฟรีด้วยนะอ่ะรหัส CF มาเลย
ขอไข่24ค่ะพี่ ขอไข่24นะลูกรีวิวหนูจะได้ส่งให้ฟรีจ้า 3,900 บาทเท่านั้น
ใช่
หนูเหมือนตำรวจป่ะ
ขอไข่ โอ้โหเธอไม่ต้องติดอย่างนี้ดิติดแค่อย่างนี้ก็น่ารัก
เอ้ย โอเค
บางคนเขาก็ใส่แค่แบบคลุมอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักนะคะลูกค้าค่ะ
แล้วดูน้องหนูดิ
<laughs> ถามอะไรอ่ะจะน่ารักใส่บ้างเลยเป็นไงอันนี้คือกั๊กคุมท้อง <laughs> นะคะเนี่ยลูกค้าเอาจริงงานมันแบบว่าราคาแบบราคาดีนะมีแค่3ลูกสุดท้ายเท่านั้นแม่ใครที่แบบว่าเล่นงานแบบแนวเสื้อกั๊กงานสไตล์ผู้ชายเท่ๆอยู่แล้วนะหรือว่าตัวเนี้ยผู้หญิงก็ได้นะไม่ติดนะคะลูกค้าขาสามารถขายได้ทั้งคู่เลยบอกเลยว่าจำนวนตัวก็เยอะนะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะออกแบบว่างานไม่ค่อยได้แบบเป็นผ้าหนักมากเท่าไหร่นะคะลูกค้าขามันจะคะรวมไปโอ้โห
อันนี้น่าจะไม่คุม ใช่
สลัดมาเชือกฟาด
โอ้เจ็บ
เจ็บ <laughs> แสบไปหนึ่งนะคะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะ ลูกรีวิวยังว่างนะ ใครจะรับลูกค้าพิมพ์รหัสมาได้เลย โอ้ย
พูดแต่ผ้าเขาดีอยู่นะ
ใช่ งานผ้าโอเคเลยลูกค้าค่ะเนี่ย ลูกรีวิวนะน้องขึ้นให้หน้าจอแล้วนะคะ ขอไข่24จากขอไข่24มาเลยนะ จาก 6,500 เหลือแค่ 3,900 บาท ส่งฟรีไปอีก เจ็บปวดเหลือเกิน
ลด
นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าปัง
ลดแล้วลดอีกลดจริงไม่จกตา
ใช่ ลดจริง
อุ้ย บางอันแม่ต้องรู้สึกภาคภูมิใจนะเพราะเขามีเข็มคงเข็มขัดมาให้
ลดเล่นไม่ มีเข็มกัด
กัดเข็มกัด
เข็มขัด
มีความภาคภูมิใจด้วยเหรอ นะเขาเรียกว่าเข็มเกียรติยศ <laughs> มีติดไปด้วยอุ้ยอันนี้เก๋นะ บอกเลย
ใส่ไปตกปลากลางคืน
ใช่ เนี่ยเผื่อใครแบบว่าไปตกที่มืดนะคะ
หรือใครจะไปวิ่งตอนคืน
โอ้โห อันนี้น้องมอสต้องใส่เลยเดี๋ยวน้องมอสตกที่มืด แต่จริงๆต้องใส่ได้เพราะยิ้มมืดจะเห็นแล้ว
บูลลี่
เกิดการ
<laughs> เกิดการบูลลี่กันหน้าไหลนะคะลูกค้า
เนี่ยดูสิ
อุ้ยจำนวนเยอะ
อุ้ยพี่พิงค์ลองหันมาดิหน้าพี่พิงค์ก็เป็นสีเขียวเห็นปะ
หน้ามืดหน้าเขียวเลยลูกค้านะ
อุ้ยน้องมอสใส่ตัวนี้ดิมอส
2 นาที
ใส่ตัวนี้แล้วเดินเข้ามาในกล้อง
ใส่ให้ลูกค้าดูหน่อยเร็ว <laughs> นะคะ ลูกค้าขาลูกรีวิวยังว่างนะ ตัวนี้เหลือแค่3กระสอบ
ใช่
อุ้ยดูดิ
น้องไม้โชว์แป๊บหนึ่งพี่กินน้ำหน่อยคอจะพังอีกแล้ว
ถ้าใครอยากรับลูกนี้นะพิมพ์ขอไข่24มาได้เลยค่ะแต่ถ้าใครอยากรับลูกใหม่ขอไข่25ใช่ไหมคะ ราคา
เนี่ยสีสันน่ารัก
3,900 บาทคุ้มมากค่ะพี่ลดแบบกระหน่ำมากจาก 6,500 ตอนนี้เหลือแค่ 3,900 บาท
ใช่อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะโกยๆมา
เอาจริงๆนะเขาก็คละสีสันนะพี่นะมีสีสันออกไป
เนี่ยสีประมาณนี้เลยลูกค้าทรงมันก็จะออกคล้ายๆกันนะ
เนี่ย
ใช
อยู่ที่ว่ากระเป๋าหน้ามันจะมากจะน้อยลูกค้าอาจจะต้องไปลุ้นกันเองอีกทีนึงนะเนี่ยสีสันก็ประมาณนี้มันมีทั้งแบบว่าสีแบบเข้มๆสีสัน
่ ติดดำก็ดูเท
จัดก็มีออกใช่คือค้าปนค้าแบบไปเลยจริงๆลูกค้าขา
่
ตำรวจเกาหลี
ขออนุญาตนะ
ตำรวจโคเรีย
เวียนเท่นะเป็นเล่นไปสีครีมสีอะไรแบบนี้ลูกค้าเห็นไหมเนี่ยงานสวย
ทำไม
จัดได้จัด
สวย
เราเหมือนจะ
ไปเลย
จริง
ใส่ได้ทุกตัวแต่พอมาติดไม่ได้อะ
อย่าติดสิแค่สวมพอให้ลูกค้าดูนะคะ ลูกค้าตัวนี้100 กิโลด้วยนะเป็นงาน100 กิโลลูกใหญ่เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าขา
ใหม่ไม่ใหม่อะมีอันนี้มาด้วย
อะไรอ่ะ มีอะไรติดโอ้โหสี
เนี่ย
แสบตามากแม่
น้องมอสน่าใส่อ่ะ
ดูเลย เห็นไหมนะใครอยากได้ลูกนี้นะตามมา CF ย้อนหลังได้
พี่ให้น้องใส่ไหมก่อนดีเนี่ย
เป็นแบบว่าอุ๊ยเนี่ยเห็นปะเห็นปะ
เห็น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 
เห็นปะ
อุ้ย
เห็นปะมันมีนะลูกค้าเห็นไหม
ต้องไปคัดอีกทีหนึ่ง
ใช่เอาจริงๆอ่ะมันก็แอบออกเยอะอยู่นะแต่ว่าเราจะไม่ค่อยได้ดูให้ลูกค้าเท่าไหร่นะอยากให้ลูกค้าดูแบบว่าเป็นทรงคร่าวๆเพราะว่ามันจะออกประมาณนี้อยู่แล้ว
ทรง สี
นะคะ ล่าสุดสวมหัวกันไปอีกแล้วอุ้ยเท่มากอุ
อุ้ย อุ้ย
ยอยากพูดมากเลยว่าเหมือนคนคนหนึ่งในเกาหลีที่หล่อมากที่เขากำลังแบบใส่อยู่แต่เราพูดไม่ได้เราก็แค่รู้ว่าเขาใครใส่อันเนี้ยหล่อหนูบอกเลย
ไม่ได้
ตัวย่อ
<laughs> ใครใส่อันเนี้ยหล่อ
ตัวย่อจอจาน
<laughs>
อีกตัวหนึ่งคือกอไก่ <laughs> ตัวย่อข้างหน้าจอจานข้างหลังกอไก่
นะคะลูกค้าเนี่ยงานประมาณนี้เลยนะใครอยากได้ลูกรีวิวตามมา CF ได้เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ประมาณนี้แล้วกันลูกค้าแล้วเดี๋ยวดูในราวกัน ดูในราวคร่าวๆเพราะว่าเดี๋ยวไปไล่ทำ preview โกดให้ต่อนะคะลูกค้า รับงานหน่อยค่ะ เนี่ยประมาณนี้นะ
โอ้ไอมอส
น้องแพร ของเธอเด่นกว่าในราวอีก
<laughs>
<laughs> เขากำลังโชว์ในไม้ข้างหลังเธอหันมาเด่นกว่าเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้นะลูกค้า100 กิโล 3,900 บาทนะคะจัดโปรโมชั่นให้จะส่งฟรีลูกรีวิวใครจะรับมาย้อนหลังได้หรือจะรับตอนนี้ขอไข่24มาได้เลย
ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะหนูขออนุญาตนะน้องพิงค์น้องไมค์น้องแพรนะคะ
แพร
รีวิวงานคร่าวๆประมาณนี้ให้ลูกค้าดูนะคะเพราะว่าวันนี้เอามาปล่อยโปรทั้งวันเลยลูกค้าค่ะแล้วก็ ด้านหลังขอรีรันอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
น้องแพรไปช่วยมา คนละปึกคนละปึกโชว์ไปเลยตัวนี้ How to Present อีกตัวหนึ่งนะคะ 902A นะคะลูกค้าขางานเสื้อไหมพรมแฟชั่นจัดโปรโมชั่นอยู่ 2,500 บาทนะคะลูกค้าใครอยากได้ตัวนี้นะก็ตามมาจัดได้เลยกระสอบใหม่หนูยังว่างนะมีลูกค้าทยอย F กันมาเรื่อยๆเลยตัวนี้แนะนำให้รีบเอาไปเพราะว่าเป็นตัวที่รับประกันไม่ได้ว่าจะโดนตัดล็อตไปเมื่อไหร่นะคะหลายๆเจ้าก็คือชอบเล่นงานนี้อยู่แล้วนะคะลูกค้าขาสวยๆแบบนี้100 กิโลคุ้มมากขอไข่14ไปยังคะ ขอไข่14คืออะไรจ๊ะ เช็คให้พี่หน่อยสักครู่นะคะพี่ขา งานอะไรนะ อ๋อขอไข่14รีวิวขายแล้วค่ะพี่ขา FJ 600จะมีลูกใหม่นะลูกใหม่จะว่างเป็นขอไข่15ไหมถ้าพี่อยากได้ลูกใหม่นะขอไข่15มาได้เลยราคา 1,990 บาทนะตัวนั้นส่วนตัวนี้นะ 902A ลูกค้าใครอยากได้นะทักหาน้องแอดมินหลังบ้านพี่ถ้าปิดไลฟ์ไปรบกวนพี่แจ้งเป็นรหัสสินค้าให้หนูหน่อยนะพี่อย่าแจ้งเป็นขอไข่อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าน้อง
<laughs> หายากหางานยาก
ใช้ขอไข่หลายวันเหลือเกินหลายรหัสนะอันเนี้ยแจ้งเขาได้เลยว่าผมอยากได้พี่อยากได้ 902A นะคะ 2,500 บาท
หรือไม่พี่ก็แคป
ใช่หรือแคปแต่ถ้าจำรหัสไปด้วยก็ดีนะคะลูกค้าเพราะว่าไหมพรมมีหลายตัวมากนะคะอ่ะโอเคลูกค้าขาเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปแบบจริงๆแล้วลูกค้าไปรอดูรีวิวpreview ของป้ายโกดอีกทีนึงนะคะทางหน้าเพจเดี๋ยวจะลงให้ส่วนรถส่ง รีวิวอ๋อถ้ารีวิวหนูจะไม่ได้ส่งฟรีให้แล้วนะคะพี่เอ๊ะไม่อะไรวะรีวิวส่งฟรีลูกใหม่ไม่ได้ส่งฟรีนะคะลูกค้าขาลูกใหม่เป็นราคาปกตินะ
ลู กใหม่ไม่ได้ส่งฟรีค่ะพี่
1,990 บาทค่ะอ่ะโอเควันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะ